เย็ดเปียกงานเข้าละ เห็นไหมผมขับรถเข้าไปที่ตรวจสภาพ เขาบอกว่าเอกสารผมใช้ไม่ได้
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บพบักับเราสองคน
บ ผมป๊อกกี้
ผมโก้ครับสองคนในรายการป็อกโก้ขี่เต่าเล่าเรื่อง
ป๊อกโก้ ขี่เต่าเล่าเรื่อง สวัสดีครับผมป็อกโก้ขี่เต่าเล่าเรื่องนะครับ วันนี้ผมจะเอารถ Beetle หรือน้องไข่ตุ๋นเปิดประทุนไปต่อภาษีนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากจะรู้ว่ารถเต่า Beetle เปิดประทุนเสียค่าภาษีเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกัน เพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็กำลังมุ่งหน้าไปขนส่งจตุจักรนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ไปทำตรงนู้นจะได้ตรวจสภาพจะได้ต่อภาษีจะได้ซื้อพรบกรมธรรม์ซื้อนู่นซื้อแม่งให้หมดอ่ะเออมันง่ายดี เราก็มาถึงผมเข้าทางวิภาวดีนะครับและที่ที่ผมจะตรวจเนี่ยนี่ก็พิน บูม เย็ดเปียกงานเข้าละผมเห็นไหมผมขับรถเข้าไปที่ตรวจสภาพเขาบอกว่าเอกสารผมใช้ไม่ได้เขาบอกว่าผมเอาเอกสารชุดเก่ามาแต่อันใหม่ที่เปลี่ยนทะเบียนแล้วอ่ะดันเอาเก็บไว้บ้าน โอ้ my god แม่งบอกให้ผมว่า รบกวนคุณไปอาคารสองชั้นสองเพื่อ คัดลอกทะเบียนโอ้แล้วคุณคิดดูเวลาบ่ายสองกว่าๆไม่อยากคิดสภาพเลยแม่งไอ้ป๊อกเอ้ย
และนี่นะครับคือเอกสารนะครับได้มาแล้วนะครับ จากการรอเกือบหนึ่งชั่วโมงห้าคิวนะครับ
เพื่อนๆเราก็เข้ามาในขนส่งแล้วนะครับนี่แหละครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ต่อคิวเพื่อจะต่อภาษีนะครับรถค่อนข้างเยอะนะเพราะน่าจะเตรียมตัวไปเที่ยวปีใหม่นะครับเลยมาต่อภาษีกันเยอะนะครับคิวเราแล้ว ครับ ขอบคุณครับ ในที่สุด ก็ได้มาแล้วนี่แหละครับเพื่อนๆผมก็มาต่อภาษีให้กับน้องไข่ตุ๋นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค วันนี้เราก็ทำภารกิจเสร็จแล้วนะครับยังไงก็ เจอกันคลิปต่อไป ยังไงวันนี้ป็อกโก้ขี่เต่าเล่าเรื่องก็ลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ